สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวง 9 วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นของชาวราศีกรกฎนะครับและก็ขอย้ำว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นนะครับจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีกรกฎนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนะครับในเรื่องการงานนะครับธุรกิจของท่าน ในการเปิดไพ่สำรับแรก9ใบนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายจะสื่อพลังความหมาย ถ่ายทอดผ่านมาทางไพ่พอได้รู้แนวทางในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในช่วง9วันวันที่ 19 ถึง 27 พฤษภาคมนี้นะครับ ให้ชาวราศีกรกฎพอได้รู้แนวทางแบบใดบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับเปิดขึ้นมานะครับ The Hermit นะครับก็ท่านมีความสุขุมรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับในการบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนะครับ นำความรู้ภูมิความรู้ของท่านมากมายนะครับที่มีทั้งประสบการณ์ที่มีมาแล้วและก็มีการเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ที่รู้นะครับจากผู้ที่ได้รับประสบการณ์ในความสำเร็จเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่ดีช่วยนำพาไปสู่ความรุ่งเรืองสดใสใน ธุรกิจการงานของท่านนะครับแล้วก็รู้จักใช้ในหลักธรรมะเข้ามาบริหารจัดการในการดูแลในการงานธุรกิจของชาวราศีกรกฎนะครับให้เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตหลักสำคัญในการ บริหาร การงานธุรกิจหลักธรรมะนะครับ อิทธิบาทสี่นะครับที่จะ ไม่ว่าจะทำงานเพียงคนเดียวก็ตามนะครับหรือจะเป็นทำงานร่วมกับผู้อื่นก็ตามนะครับโดยมีความขยัน นะครับโดยความมีฉันทะนะครับรักในหน้าที่การงานและก็ ฉันทะจิตตวิริยะและก็วิมังสานะครับนั่นคืออิทธิบาทสี่นะครับที่จะใช้ได้ ทุกยุคทุกสมัยนะครับในการที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับก็คือพรหมวิหารสี่นะครับสองหัวใจหลักๆนี้นะครับในการที่จะนำมาใช้ในการ บริหารการดูแลนะครับในเรื่องของ การงานธุรกิจของท่านที่จะนำพาไปสู่ความสดใสนะครับให้เจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีกรกฎใน ช่วง 9 วันนี้นะครับ แล้วก็ The Lover นะครับก็พนักงานเพื่อนร่วมงานนะครับหรือหุ้นส่วนก็เป็นพลังที่ดีนะครับในการที่จะมีความสมัครสมานสามัคคีกันในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ นำพาไปสู่ของความสำเร็จที่มีเป้าหมายชัดเจนร่วมกันนะครับเข้ามา หรือในช่วง9วันนี้นะครับชาว ราศีกรกฎบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหรือบางทีก็เกี่ยวกับธุรกิจเก่าธุรกิจใหม่งานเก่างานใหม่นะครับหรือเกี่ยวกับการงานธุรกิจต้องตัดสินใจเลือกกับอะไรสักอย่างที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ก็สามารถที่จะตัดสินใจออกมาได้ในทิศทางที่ดีนะครับท่านจะใช้ความสุขุมรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นนำพาไปสู่ของความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปกับสู่ชีวิตที่สดใสในหน้าที่ธุรกิจการงาน ความเป็นสมดุลนะครับ2เหรียญนะครับก็ทุ่มเทพอสมควรนะครับในช่วง 9 วันนี้นะครับที่ทุ่มเททั้ง พลังสองเท้าสองมือนะครับที่ไม่ได้ว่างนะครับในการที่จะรักษาสมดุลให้เกิดขึ้น ก็ เกิดสภาพคล่องที่ดีนะครับในความรื่นไหลของการงานธุรกิจนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ ไปสู่ของความรุ่งเรืองนะครับ The Empress นะครับความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะครับที่เกิดจากความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจของชาวราศีกรกฎนะครับ The Empress ขึ้นมาก็ถือว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งประจำนะครับ ก็จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับและก็ผลผลิตต่างๆนะครับในเรื่องทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่มีความมั่นคงที่ผลประโยชน์ผลผลิตออกมานะครับที่ส่ง ในเรื่องของรายได้ที่สู่ทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดขึ้น กับความสำเร็จรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ The Chariot นะครับ การทุ่มเทพลังได้รับสนับสนุนทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับ เรียกว่าหัวใจนักรบนะครับที่ดูแลบริหาร ในเรื่องของธุรกิจการงานนะครับด้วยความทุ่มเทขยันหมั่นเพียรนะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็มาก็ตามนะครับก็ไม่หวั่นไหวนะครับบางคนมีโอกาสในเรื่องของการดูแลธุรกิจในช่วงนี้อาจจะเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านหรือบางท่านนั้นใน ช่วงนี้เป็นการทุ่มเทในเรื่องของการแข่งขันในเชิงกลยุทธ์นะครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับยานยนต์อะไรนะครับที่อาจจะมีการทุ่มเทในการพยายามแข่งขันให้อยู่ในระดับแนวหน้านะครับให้เป็นที่ยอมรับของผู้มาใช้บริการผู้มาซื้อผู้มา ดำเนินการต่างเกี่ยวกับยานยนต์อะไรนะครับก็มีการทุ่มเทแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะอยู่ในแนวหน้าได้ในทิศทางที่ดีนะครับ Wheel of Fortune นะครับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับ Wheel of Fortune นะครับ แล้วก็ โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งไม้เท้านะครับที่มีเข้ามาด้วยนะครับที่จะ แตกใบแล้วก็ต่อยอดออกดอกออกผลสู่ความรุ่งเรืองต่อไปโอกาสของคนว่างงานนะครับก็มีโอกาสนะครับที่งานจะเข้ามา ในช่วง9วันนี้นะครับแต่ใครที่ยังว่างงานไม่มีอาชีพทำอยู่นะครับก็จะมีเข้ามา ทั้งอาจจะเป็นลูกจ้างอะไรเขานะครับที่มีหน้าที่การงานได้ทำนะครับหรือบางคนก็จะมีการเริ่มต้นในการทำธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีมีบางท่านมีการตัดสินใจอะไรขึ้นนะครับซึ่งบางทีนั้นบางทีก็รอในเรื่องของการงาน ที่ผ่านๆมาก็จะไม่เข้ามาเสียทีนะครับไม่มีโอกาสในการที่จะถูกเรียกตัวถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ได้มีอาชีพ มีงานทำนะครับจึงอาจจะมีการลงทุน โดยการบางทีก็ตัดสินใจยื่นสินเชื่อนะครับขอเงินสักก้อนหนึ่งนะครับจากสถาบันการเงินนะครับเพื่อให้มีการอนุมัติมานะครับแล้วก็มาเริ่มต้นในเรื่องของการที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็จะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจของชาวราศีกรกฎในช่วง9วันนี้นะครับจึงอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับซึ่งบางคนก็รอรอแล้วรออีกนะครับในการที่ ไปสมัครงานเอาไว้แต่ไม่มีการได้รับการเรียกตัวให้ไปทำงานเสียทีนะครับจึงอาจจะมีความคิดอะไรเข้ามานะครับที่เป็นความคิดที่สดใส ที่จะนำพาไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นนะครับที่จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง การมีอาชีพมีรายได้ต่อไปนะครับจึงอาจจะตัดสินใจนะครับถ้าใครที่มีเครดิตพอนะครับในการที่จะยื่นขอสินเชื่อทางการเงินนะครับก็สามารถที่จะ ยื่นขอเงินทุนมาแล้วก็มาใช้เริ่มต้นกับการทำธุรกิจของตัวเองต่อไปนะครับแล้วก็จะไปสู่ของทิศทางของความสดใส นะครับสู่ความรุ่งเรือง ไปใบต่อมานะครับ ก็มองหาเงินก้อนเงินทุนหรือบางคนก็มีเงินสะสมอยู่นะครับเงินเก็บนะครับอาจจะมีโอกาส ตัดสินใจนำเงินเก็บ สะสมเอาไว้นั้นนะครับมาในการใช้ในการเริ่มต้นลงทุนในการทำธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะมองหาถึงผลประโยชน์ที่จะมีเข้ามานะครับและก็โอกาสของการเริ่มต้นและก็เดินหน้าต่อไป กับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับเริ่มต้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับต่อไปในอนาคตที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นคงนะครับที่จะไปสู่ของความเป็น The Empress นะครับที่มีความมั่งคั่งทางการเงินทรัพย์สินต่อไปกับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ที่มีเข้ามาให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับ ไพ่ใบที่ 9 ไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับ ก็โอกาสของการเติบโตนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จแต่ว่าอาจจะมีบ้างในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะครับที่อาจจะมีเข้ามาของการเริ่มต้นก็ย่อมเป็นธรรมดานะครับของการ เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเด็กใหม่ๆก็ย่อมจะมีอุปสรรคปัญหาด้วยบางทีก็ยังด้อยประสบการณ์บ้างอะไรบ้างนะครับหรือบางทีการเตรียมอะไรยังไม่พร้อมเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับที่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาของการเริ่มต้น นะครับแล้วก็จะค่อยเรียนรู้ต่อๆไปนะครับนำความเข้าใจกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่เกิดขึ้นก็มีการแก้ไขพัฒนาต่อไปแล้วก็นำพาด้วยความรู้ด้วยจิตวิญญาณของพลังของความเข้าใจที่ดีๆนะครับพลังบุญบารมีนะครับที่เป็นพลังเกื้อหนุนส่งเสริมด้วยในทิศทางที่ดีก็นำพาให้สู่ความสำเร็จไปสู่ยอดมะกอกนะครับที่จะเกิดความสำเร็จสมดังปรารถนานะครับแม้จะมีในเรื่องของการ เริ่มต้นอะไรบ้างที่มีปัญหานะครับแต่อย่างไรก็ตามเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตที่ การเริ่มต้นแล้วก็จะมีพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับที่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแม้แต่ป้ายใต้สำรับนะครับ Justice นะครับอาจจะมีการทำสัญญาลงนามอะไรในเรื่องของการลงทุนนะครับช่วงนี้เราอาจจะร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะครับแต่ก็มีตามสัญญาร่วมหุ้นลงทุนกันนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์ผลกำไรผลประโยชน์ด้วยความสมดุลด้วยความเที่ยงธรรมทั้งหลายๆฝ่ายนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีและก็ไปสู่ของความ รุ่งเรืองอย่างมั่นคงนะครับ The Emperor นะครับและก็แม้แต่ไพ่ใบ นะครับในเรื่องของการเริ่มต้นที่มี คุณค่าที่ดีนะครับที่จะนำพาไปสู่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับบางคนก็จะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจให้ เติบโตมากกว่าเดิมนะครับอาจจะมีการ ทำธุรกิจในต่างประเทศนะครับในต่างประเทศหรืออาจจะมีการ ร่วมหุ้น ร่วมในการทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาตินะครับที่จะนำพาสู่ความเจริญเติบโตนะครับที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งต่อไปนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับไพ่ที่ขึ้นมาไม่มีไพ่ใดบ่งบอกถึงไพ่เสีย นะครับให้กับชาวราศีกรกฎนะครับโดยเฉพาะพลัง ไพ่ของชาวราศีกรกฎเองนะครับขึ้นมาสนับสนุนด้วยนะครับด้วยชาริออตนะครับก็เป็นทิศทางที่เข้ามาเป็นพลังนะครับที่บ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎนะครับก็จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโตนะครับในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจ ของชาวราศีกรกฎนะครับที่จะนำพาชีวิตนั้น ในหน้าที่การงานนั้นให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็น ความรุ่งเรืองที่จะนำมาให้กับชาวราศีกรกฎนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับกับการเปิดไพ่5ใบของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วง9วัน 19 ถึง 27 พฤษภาคมนี้นะครับ The Devil นะครับ ก็ในเรื่องรายจ่ายอาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับของชาวราศีกรกฎ ในช่วง9วันนี้นะครับเงินที่ได้มาก็จะมาเติมเต็มกับพลังความสุขให้กับตัวเองอาจจะค่อนข้างมากหน่อยนะครับ แล้วก็บางท่านก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการปิดบัญชีอะไรลงด้วยนะครับแต่ว่าการเงินนั้นจะเข้ามาด้วยความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับกับการขยับขยาย กว้างขวางมากยิ่งกว่าเดิมนะครับขยายอาณาเขตของการได้รับผลประโยชน์นะครับกับความเติบโตระดับเงินตราจากต่างประเทศนะครับที่จะหลั่งไหลเข้ามาได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับที่มีการ เติบโตกว้างขวางได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างกว้างขวางนะครับ บางคนก็เงินรายได้มาจากธุรกิจสีเทาๆที่เข้ามานะครับที่ธุรกิจที่มีความเติบโตรุ่งเรือง ที่นำผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาได้ในทิศทางที่พยายามจะออกมานะครับสองถ้วยนะครับ พลังของคนรักนะครับก็เป็นพลังที่ดีช่วยส่งเสริมทางการเงินให้รุ่งเรืองดึงดูดเงินเข้ามาหรือใครที่มีคนรักนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีพลังทั้งสองฝ่ายนะครับในการที่จะดึงดูดเงินรายได้รายรับเข้ามา ที่ balance สมดุลกันด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ทำให้การเงินนั้นสภาพคล่องยิ่งขึ้นไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ไม่มีรายได้นะครับก็เรียกว่ามีรายได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายของชีวิตคู่นะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามาให้เกิด ทิศทางการเงินที่รุ่งเรืองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือดาบนะครับ แล้วก็ไพ่ใบ สุดท้าย8ถ้วยนะครับในเรื่องของการเงินที่ใครถ้ามีสภาวะทางการเงิน ที่ผ่านมานะครับถ้ามีเรื่องของอะไรที่มันไม่เติมเต็มทำให้คิดมากนะครับและก็ทำให้ออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ความสมดุลเดอะสตาร์เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นในระดับที่ ดีให้กับ ชาวราศีกรกฎนะครับในทิศทางของการเงินนะครับออกจากสภาวะของความกังวลที่อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายอะไรนะครับที่เข้ามาทำให้คิด ไตร่ตรองพอสมควรนะครับแต่เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ความสมดุลได้ในทิศทางที่เหมาะสมสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นโดยความเป็นราชินีถือถ้วยนะครับการใช้จ่ายเงินการดูแลเงินนะครับที่เข้ามาก็ดูแลบางคนนั้นบางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะเป็นการใช้จ่าย ทางการเงินที่อาจจะฟุ่มเฟือยมากสักนิดหนึ่งนะครับแล้วอาจจะทำให้ที่ผ่านมาของบางท่านนั้นอยู่สภาวะของการ ไม่เติมเต็มทางการเงินสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วง9วันนี้ท่านจะออกจากสภาวะนี้นะครับก็ด้วยการที่ท่านนั้นใช้จ่ายด้วยความรัดกุมยิ่งขึ้นนะครับการใช้จ่ายจะจ่ายอะไรก็บางทีก็ ไม่ใจตัดสินใจเพียงคนเดียวนะครับตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลของตนเองแล้วก็บางทีก็คิดปรึกษากับคนรักนะครับ ที่เป็นแนวทางมาช่วยคิดการจะใช้จะจ่ายอะไรนั้นก็มีความรอบคอบรัดกุมวางระบบระเบียบ ให้ดีกว่าเดิมนะครับถ้าใครที่เคยฟุ่มเฟือยนะครับการใช้จ่ายตามอำเภอใจไปเติมพลังความสุขให้กับตัวเองในสถานที่ต่างๆนะครับเราอาจจะใช้จ่ายเปออกไปมากพอสมควรที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้สภาพคล่องทางการเงินนั้นลดน้อยลงไปนะครับสถานการณ์นั้นก็จะได้รับการแก้ไขนะครับมูฟออกจากสภาวะนั้นไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองความ เติบโตทางการเงินต่อไปนะครับที่สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นแต่ในเรื่องของรายจ่ายนะครับบางท่านก็อาจจะมีรายจ่ายที่หลักๆอยู่ที่ต้องใช้จ่ายช่วง9วันนี้นะครับอาจจะมีการ โปะ ทางการเงินลงไปเพื่อปิดบัญชีอะไรสักอย่างหรือว่าเป็นอาจจะเป็นงวดสุดท้ายก็ได้สำหรับบางท่านนะครับในการที่จะมีการชำระอะไรที่เป็นงวดๆนะครับก็จะมีการยุติลงต่อไปนะครับแล้วก็จะมีไอ้ที่เคยส่งเป็นงวดๆนั้นก็จะเป็นเงินเก็บต่อไปในอนาคตนะครับที่จะทำให้ทางการเงินนั้นคล่องตัวยิ่งขึ้นอะไรที่ผ่อนส่งมาก็จะได้กรรมได้มาเป็นทรัพย์สินเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองโดยสมบูรณ์แบบนะครับนี่ก็คือ สภาวะของความ ทิศทางทางการเงินนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จเติบโตที่ขยับขยายอย่างต่อเนื่องเงินตราจากต่างประเทศดึงดูดเข้ามาบางท่านก็จะมีโชคลาภแบบลับๆนะครับเรียกว่าเงินที่ได้มาด้วยพลังเสน่หานะครับที่อาจจะมีใครเข้ามาถูกต้องเสน่ห์กับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็จะมีการส่งเสริมทางการเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลด้วยพลังแห่งความรักความ เสน่ห์นานั้นนะครับก็เป็นโชคลาภที่เข้ามาแบบลับๆนะครับที่เปิดเผยไม่ได้สำหรับทางการเงินสำหรับบางคนนะครับก็เป็น ทิศทางที่เงินเข้ามาสนับสนุนด้วยความคล่องตัวนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับการเปิดไพ่5ใบนะครับ The Lover นะครับความรักของคู่รักหรือคนคบนะครับที่มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับมองตาคุยกันจับไม้จับมือด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็ประกาศสิ่งดีๆมาให้สนับสนุนนะครับให้พรให้การเดินหน้าในชีวิตรักของคู่รักหรือคนคบนะครับก็ไปสู่ของความ สุขในทิศทางที่ดี8ดาบนะครับสภาวะของความกดดันที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านนะครับ และก็ สามารถดูแลให้ มีค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นสภาวะของความกดดันก็ตามนะครับ และก็ไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับออกจากสภาวะความกดดัน หรือบางทีที่ผ่านมานั้นชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนะครับในความรักความสัมพันธ์อาจจะอึดอัดนะครับไม่มีอะไรที่ขยับขยื่นอะไรได้เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับที่ทำให้อยู่ในสภาพนิ่งตัว ต่อไปนี้ก็จะมีการเดินหน้าด้วยมีคุณค่าในทิศทางที่ดีซึ่งกันและกันนะครับด้วยการใส่ใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่จะนำพาไปสู่ของความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับในความรักความสัมพันธ์ ของคู่รักหรือคนคบนะครับ ไพ่ใบที่5ไปสุดท้ายนะครับในเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎนะครับก็9ถ้วยนะครับก็ความสุขสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็อยู่อย่างมั่นคงถาวรในทิศทางที่ดีนะครับแม้แต่ป้ายใจสำรับนะครับสแตรงนะครับก็คือความมั่นคงนะครับแม้ว่าจะมีในหน้าที่การงานเยอะก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ละเลยในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงอบอุ่นนะครับก็เติมเต็มพลังดีๆนะครับในเรื่องของ ความรู้สึกที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับก็อะไรไม่เคยมอบให้ที่เป็นความรู้สึกดีๆที่ไม่เคยปฏิบัติก็นำมามอบให้ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้พัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะจัดทริปจัดทัวร์อะไรกันเพื่อไปสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดในประเทศเองหรือว่าบางคนก็ไปสู่ต่างประเทศที่จะสร้างความ พึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีความอบอุ่นมีความรู้สึกดีๆนะครับที่มีเข้ามานะครับไปแต่สำหรับก็ส่งผลไปในทิศทางที่ดีในความรักความสัมพันธ์ที่จะนำมาซึ่งความอบอุ่นนะครับ โอกาสของคนโสดก็โอกาสที่จะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคนนะครับของการเริ่มต้นไปได้ขึ้นมา The Lover นะครับโอกาสของการที่จะได้พบรักอาจจะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ประกาศโชควาสนาต่างความรักเข้ามานะครับให้มีการเริ่มต้นในการที่จะพบรักให้เกิดขึ้นของชาวราศีกรกฎนะครับ ส่วนบางคนนั้นก็บางทีก็ยังต้องอยู่กับความเป็นโสดต่อไปนะครับซึ่งบางทีนั้นก็ไม่มีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักนะครับก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับก็ดูแลบางคนก็ ไม่ค่อยใส่ใจหรือบางทีก็รักอยู่กับความเป็นสุขของตัวเองแบบโสดๆนะครับก็มีความสุขในทิศทางที่มั่นคงดีแม้จะไม่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ คนที่เกิดความรักขึ้นนะครับบางคนบางท่านนะครับมีการเดินทาง ถึงต่างประเทศนะครับพบกับชาวต่างชาติที่จะสานความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือบางทีชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอกับชาวราศีกรกฎนะครับก็อาจจะ มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันแล้วก็พัฒนา ในความรู้สึกที่ดีๆนั้นให้เป็นความรักที่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคนที่ มีความสุขรักตัวเองด้วยความสุขสมบูรณ์อยู่นะครับถ้าไม่พึงปรารถนาในเรื่องของความรักนี้นะครับช่วง9วันนี้ก็ไม่พยายาม ที่จะดิ้นรนให้มีความรักเข้ามานะครับถ้าใครมาเสนอแนะ หรือมาชักชวนในการที่จะสร้างพลังความรักให้เกิดขึ้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเจอสภาวะความกดดันในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับเพราะบางทีนั้นปกติท่านก็มีความสุขการรักตัวเองกินอิ่มนอนหลับสุขสบายอยู่แล้วนะครับแต่บางทีสถานการณ์ของความรักที่อาจจะมีเข้ามา ที่มาเห็นท่าน ให้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งในเกมรักก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าไม่พึงปรารถนาที่จะมีรักอยู่แบบโสดๆสุขสบายดีก็อย่าพยายามไปเกี่ยวข้องกับในสถานการณ์ของความรักในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆต่อไป นะครับก็จะมีความสุขในทิศทางที่ดีนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์ ต่างๆนะครับของ การงานการเงินและก็ความรักของชาว ราศีกรกฎนะครับโดยคร่าวๆโดยพอประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ